สวัสดีเจ้า มาปะกั๋นแหมแล้วนะเจ้า วันนี้นะเจ้า ครูทิพย์นะคะ จะมาบอกเทคนิคนะคะ การอ่านแพทเทิร์นนะคะ สำหรับแพทเทิร์นก้นกระเป๋าวายูนะคะ ว่าเราจะอ่านกันยังไงนะ ทีนี้นะคะ มันมีจุดที่จะต้องสังเกตนะคะ สำหรับแพทเทิร์นฟรีนะคะ ที่เราได้มานะคะ ไม่ว่าจะในเว็บนะคะ หรือว่าในแอปพลิเคชันต่างๆ นะคะ ทีนี้นะคะก็มันจะมีจุดที่เราจะต้องระวังนะคะ ก็คือแถวนะคะ ที่มีจำนวนแถวที่เยอะนะคะ เกินกว่า 20 แถวนะคะ ก็คือมันจะมีหลักนะคะที่มันเกินมานะคะ และทีนี้นะคะ เราจะมีวิธียังไงนะคะ ที่จะทำให้ได้ลายนะคะ แล้วก็ได้หลักตามแบบนะคะ ที่เราอยากจะได้ แล้วก็จะบอกวิธีนะคะ อ่านแพทเทิร์นยังไงนะคะ สำหรับแพทเทิร์นฟรีที่เราได้มานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แต่ทีนี้นะคะ แพทเทิร์นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแพทเทิร์นที่มีทั้งหมดนะคะ 25 แถวนะคะ ก็จะมีปัญหาก็คือว่าตั้งแต่แถวที่ 22 ถึง 25 นะคะ มันจะมีหลักเกินมาหนึ่งหลักนะคะ ในหนึ่งช่วงลายนะคะ ทุกๆ ช่องเลยนะคะ มันจะเกินมาหนึ่งหลักนะคะ เกินมาหนึ่งหลัก ในกรณีที่มันเป็นลายนะคะ มันเป็นลายเต็มๆ นะ เราจะต้องลดนะคะ ลดนะ ในความเป็นจริงนะคะ เราจะต้องถักลดลงไปหนึ่งหลักนะคะ แต่เทคนิคนะคะ เวลาลด เราอย่าลดตรงลายนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือตรงลายมันนะคะ จะเป็นลายนะ ให้เรานะคะเลือกที่จะลดตรงช่วงที่มันไม่มีลาย ก็คือช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างแพทนี้เลยนะคะ มันเป็นแพทลูกค้าสั่งเป็น ขอเป็นสีนะคะ ก็เลยเอานี้มาเป็นตัวอย่างนะคะ จะได้เห็นสีชัดๆ นะคะ เวลาเราถักถึงแถว 22 ใช่ไหมคะ ช่วงลายตรงนี้มันจะเป็นลายที่เท่ากันนะคะ เราจะลดลายตรงนี้ออกหนึ่งหลักไม่ได้ ไม่อย่างนั้นมันก็จะหายไป ใช่ไหมคะ ให้เรานะคะลดตรงช่วงที่มันไม่มีลายนะคะ ข้างใดข้างหนึ่งนะ เวลาถักนะคะก็มาดูแพทเทิร์นข้างหลังนะคะให้ดูตัวเลขข้างหลังนะคะ อย่าเผลอนับตรงช่อง เพราะว่ามันจะเกินมาหนึ่งหลักนะคะมันจะเป็นแบบนี้ทุกแพทเทิร์นเลยนะคะ ในแพทเทิร์นที่ 25 นะคะ 25 หลักแบบนี้25 แถวแบบนี้นะคะถ้ามันเกิน 21 แถวไปแล้วนะคะ มันจะเกินมาหนึ่งหลักนะคะ ในแถวที่ 22 มันจะเกินมาทุกแพทเลยนะคะแล้วทำไมเขาถึงวางได้ วางแพทเทิร์นได้ ให้มันเป็นแบบนี้ได้นะคะ ก็คือมันตามที่ครูทิพย์ได้ศึกษามานะคะ มันก็จะเป็นไปตามระบบของการสร้างแพทเทิร์นนะคะมันจะเป็นแบบนี้ทุกอันเลยนะอันนี้ถ้าใครที่มีคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็มีโปรแกรมนะคะ โปรแกรมในการสร้างแพทเทิร์นนะคะ ก็จะรู้นะคะว่ามันจะเกินมาหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็แพทเทิร์นฟรีนะคะ ที่เขาออกแบบมานะคะ ที่ดีไซเนอร์ออกแบบมานะคะ ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะคะ คือตั้งแต่แถวที่ 22 เป็นต้นไป มันจะเกินมาหนึ่งหลักนะคะ